Everybody put your hands.
สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับสัปดาห์นี้เราเจอกันอีกแล้วทีแรกเนี่ยครูกะว่าครูจะสอนสดนะครับสอนแบบประชุมด้วยมีตนะครับแต่สัปดาห์นี้เผอิญว่าติดธุระเลยต้องมาเรียนเป็นคลิปไปก่อนสัญญาว่าสัปดาห์ต่อไปจะพยายามสอนสดให้ได้อ่ะทีนี้วันนี้นะครับเราจะมีเพลงใหม่มาแนะนำกันเพลงนี้เป็นเพลงง่ายๆเป็นในเพลงจังหวะมาร์ชิ่งนะครับสัปดาห์ก่อนเนี่ยฝึกเพลงอะไรจำได้ไหม Happy Birthday นะครับ Happy Birthday เนี่ยเป็นเพลงสั้นๆที่เราเคยได้ยินนะครับข้อควรระวังของเพลง Happy Birthday คือมันจะมีฝาชาร์ปนะครับเนี่ยข้อควรระวังของเพลง Happy Birthday คือเพลง Happy Birthday เนี่ยเขาจะมีฝาชาร์ปถ้าเราแม่นเราจำฝาชาร์ปได้เราสามารถกดได้อย่างแม่นยำทำนองของมันก็จะถูกต้องนะครับสำหรับวันนี้ครูมีเพลงง่ายๆนะครับมาแนะนำเพลงง่ายๆของครูวันนี้เป็นเพลงจังหวะ marching marching ก็คือจังหวะที่เราใช้ทำไมเดินพาเหรดเดินขบวนนะครับชื่อเพลงว่า marching song ทีนี้เรามาดูมันมันเป็นยังไงนะครับให้เราฟังทำนองก่อนว่าเราเคยได้ยินทำนองนี้หรือเปล่านะครับในการฝึกแกะเพลงแต่ละเพลงเนี่ยหนึ่งเลยเราต้องจำทำนองของมันให้ได้หลังจากจำทำนองของมันเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องทำไมเราก็ต้องจดออกมาเป็นโน้ตหรือบางคนไม่ต้องจดใช้จำอันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับแต่แต่นักเรียนสามารถจดออกมาได้แล้วก็มาเป่าตามนะครับครูไม่ได้บอกว่าห้ามดูโน้ตสามารถดูได้แต่นักเรียนก็ต้องจดออกมานั่นแหละอ่ะเรามาดูเพลง Marching Song เป็นยังไงคล้ายๆแบบนี้นะครับที่จริงแล้วโน้ตอาจจะไม่เหมือนซะทีเดียวจากต้นฉบับแต่ครูมาดัดแปลงให้นักเรียนเล่นง่ายขึ้นนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูโน้ตก่อนว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวครูจะกดนะครับแล้วครูก็จะเป่าไปทีละวรรคแล้วครูก็จะท่องออกมานะเป็นโน้ตนะดูนะครับ นะครับ โดมีฟาซอน โดมีฟาซอน โดมีฟาซอนมีโดมีเล อ่ะอันนี้ให้เป็นวรรคที่หนึ่งแล้วกัน ต่อไป จะเป็นวรรคที่สองนะครับ นะครับโน้ตว่ายังไงมีมีเรโด เรมีซอนฟา โดมีฟาซอนมีโด เลโด นะครับเป็นแบบนี้รวมกันสองวรรคก็จะเป็นหนึ่งเพลงอ่ะทีนี้เดี๋ยวครูจะให้ดูชัดๆแล้วครูจะเป่าแล้วครูจะขึ้นโน้ตให้นักเรียนลองสังเกตที่มือของครูนะครับสังเกตที่นิ้วอ่ะไปดูกันอันนี้เป็นวรรคที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับวรรคที่หนึ่ง โดมีฟาซอน โดมีฟาซอน โดมีฟาซอนมีโดมีเลต่อไปเป็นวรรคที่สองนะครับ โน้ตก็คือ มีมีเลโด เรมีซอนฟา โดมีฟาซอนมีโด เลโด ได้ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรวมกันนะครับทั้งเพลงเดี๋ยวครูจะให้ดูมุมที่เห็นนิ้วครูเล็บครูอาจจะยาวนะครับมือขวาพูดอีกแล้วนะครับ อย่าไว้เล็บมือขวานักเรียนไม่ต้องไว้แบบครูครูใช้อัดเสียงกีตาร์อยู่นะครับครูก็เลยจำเป็นต้อง <laughs> ต้องไว้นิดนึง โอเคครับขอโทษด้วยที่อาจจะดูไม่ถูก อนามัยสักเท่าไหร่โอเคเรามาดู ทั้งเพลงนะครับทั้งสองวรรค ไป เป็นยังไงครับ ยากไหมครับสำหรับหลายๆคนเนี่ยที่เวลาเรียนกับครูแล้วปุ๊บรีบส่งคลิปกลับมาเนี่ยนักเรียนไม่ต้องรีบนะลูกนักเรียนเป่าให้มันทำไมให้มันแม่นยำซะก่อนนักเรียนค่อยส่งกลับมาสำหรับสัปดาห์นี้เพลงมาร์ชชิ่งซองนะครับไปฝึกแล้วส่งคลิปกลับมาครับแล้วเจอกันอีกทีสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ